ถ้าพูดถึงนกที่มีอาวุธคู่กายสุดแปลกตาเนี่ย ผมว่าชื่อแรก ๆ ที่หลายคนนึกออกเลยก็คือ นกกระทุงใช่ไหมครับ ภาพจำของเราก็คือไอ้ถุงใต้คางขนาดยักษ์ที่ถ้าอยู่ในการ์ตูนนี่ก็คงเหมือนกระเป๋าสารพัดนึกของโดราเอมอนเลยล่ะครับ
เอ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าในชีวิตจริงเนี่ยไอ้ถุงยักษ์ใบนี้มันมีไว้ทำอะไรกันแน่ มันเป็นเหมือนกล่องข้าวเอาไว้ใส่ปลากลับบ้านหรือเปล่า หรือว่ามันมีความลับทางวิศวกรรมธรรมชาติที่น่าทึ่งกว่านั้นซ่อนอยู่ ไปหาคำตอบพร้อม ๆ กันเลยครับ
โอเคครับ เรื่องแรกเลยที่ต้องเคลียร์กันก่อน หลายคนเชื่อว่านกกระทุงใช้ถุงนี้แหละ เก็บปลาแล้วก็บินกลับไปกินที่รัง แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยครับ หน้าที่หลักของมันเลยนะ คือการเป็นสวิงตักปลาธรรมชาติอันเบ้อเริ่มที่ใช้จับเหยื่อตรงนั้น เดี๋ยวนั้นเลย
ทีนี้มาดูกันดีกว่าครับว่าไอ้สวิงธรรมชาติสุดไฮเทคอันนี้มันทำงานยังไง เริ่มจาก step แรกเลยนะ มันจะโฉบลงไป ชวบ ตักทั้งน้ำทั้งปลาเข้ามาเต็มปากเลย จากนั้นไอ้ถุงใต้คางที่มันยืดหยุ่นสุดๆเนี่ยก็จะขยายตัวออกมา ปื๊ดเพื่อรับทุกอย่างไว้ เสร็จแล้วมันก็จะก้มหัวลงเพื่อรีดน้ำมหาศาลนั้นออกจนหมด เหลือไว้แค่ปลาสดๆไงครับ และสุดท้ายก็งาบลงท้องทันที ที่สำคัญคือมันจะไม่บินไปไหนทั้งๆที่ยังมีน้ำอยู่เต็มปากนะ เพราะมันหนักเกินไปไงครับ บินไม่ขึ้น
ซึ่งเรื่องนี้แหละครับ มันเลยนำมาสู่คำพูดดัง ๆ ที่ว่า ปากของนกกระทุงเนี่ยจุได้เยอะกว่าท้องของมันเองซะอีก
โห ฟังดูเหมือนเป็นแค่คำคมเท่ๆเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ประโยคนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงทางวิทยาศาสตร์ หรือว่าเป็นแค่คำเปรียบเปรยให้มันดูจริงๆกันแน่
คำตอบก็คือเป็นเรื่องจริงล้วนๆเลยครับ เพราะว่าไอ้ถุงใต้คางของนกกระทุงเนี่ย มันสามารถขยายแล้วก็จุได้มากกว่าปริมาตรกระเพาะอาหารของมันเองถึง สาม เท่าเลยทีเดียว ถ้าอยากให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนะ ไอ้ถุงที่ว่าเนี่ยมันจุน้ำได้มากถึง สิบเอ็ด ถึง สิบสาม ลิตรเลยนะครับ นึกภาพขวดน้ำลิตรใหญ่ๆ สิบ กว่าขวดสิครับ โอ้โห นี่แหละครับคือเหตุผลสำคัญเลยว่าทำไมมันต้องรีดน้ำออกก่อนเสมอ ไม่งั้นถ้ากลืนลงไปต้องหมดนะ มีหวังกระเพาะรับไม่ไหวแน่ๆครับ เอาละนอกจากเรื่องถุงใต้คางที่มันสุดยอดมากๆแล้วเนี่ย นกกระทุงมันยังมีพฤติกรรมแปลกๆ แล้วก็ฉลาดฉลาดอีกเพียบเลยนะ มาดูกันต่อเลยดีกว่าครับ
จะบอกว่านกกระทุงเนี่ยไม่ได้มีดีแค่ปากใหญ่อย่างเดียวนะ แต่มันยังฉลาดเป็นกรดเลยด้วย พวกมันเป็นหนึ่งในนกไม่กี่ชนิดเลยนะครับที่รู้จักการล่าเป็นทีมอะครับ คือจะว่ายน้ำช่วยกันสร้างแนวเป็นรูปเกือกม้า แล้วก็ค่อยๆ ไล่ต้อนฝูงปลาเข้ามาในวงล้อม จากนั้นก็โจมตีพร้อมกันเหมือนกับเดินเข้าไลน์บุฟเฟ่เลยอะเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากจริงๆ
และถ้าเกิดใครเคยเห็นคลิปนกกระทุงทำท่าแปลกๆ เหมือนเหมือนมันกำลังจะเอาไส้เอาพุงตัวเองออกมาทางปาก เห็นแล้วแบบ เฮ้ย โดนเอเลี่ยนสิงหรือเปล่าเนี่ย ใจเย็นๆก่อนนะครับ
ไอ้ภาพที่เห็นน่ะนะครับ มันคือท่าบิดขี้เกียจของมันที่เรียกว่า spine stretch ไม่มีอะไรเลยครับ มันก็แค่กำลังดันกระดูกสันหลังตรงคอเนี่ย เพื่อยืดผิวหนังของถุงใต้คาง อาจจะเพื่อทำความสะอาดหรือแค่ยืดเส้นยืดสายเฉยๆนี่แหละ คือภาพที่ออกมามันอาจจะดูน่ากลัวไปหน่อย แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นพฤติกรรมปกติมากๆ และก็ไม่เจ็บปวดอะไรสำหรับมันเลยครับ
ยังไม่หมดครับ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าทึ่งมากๆ คือ นกกระทุงเนี่ยไม่มีรูจมูกที่ใช้งานได้นะครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด พวกมันเลยต้องหายใจผ่านปากตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าเห็นมันยืนอ้าปากอยู่เนี่ย ไม่ได้แปลว่ามันหิวตลอดเวลานะ แต่อาจจะแค่กำลังหายใจอยู่ก็ได้
โอ้โห จากทั้งหมดที่เราได้ดูกันมาเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเรื่องสวิงตักปลาติดตัว การล่าเป็นทีม ไปจนถึงร่างกายที่มันสุดแสนจะแปลก จะเห็นได้เลยว่านกกระทุงเนี่ยมันคือสุดยอดผลงานวิศวกรรมจากธรรมชาติของจริงเลยครับ
ไอ้ปากที่มันเปลี่ยนเป็นสวิงตักปลาได้เนี่ย มันคือนวัตกรรมเพื่อความอยู่รอดที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะ แต่เรื่องที่น่าเศร้าก็คือ ปัจจุบันเนี่ยนกที่น่าทึ่งแบบนี้กำลังหาดูยากขึ้นเรื่อย ๆ แล้วนะครับ โดยเฉพาะในบ้านเรา สาเหตุก็เพราะว่าพื้นที่ชุ่มน้ำที่เป็นทั้งบ้านแล้วก็แหล่งอาหารของพวกมันเนี่ยโดนรบกวนมากขึ้น การปกป้องระบบนิเวศก็เลยกลายเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยครับ เพื่อการอยู่รอดของสถาปนิกธรรมชาติตัวนี้ เรื่องราวของนกกระทุงเนี่ยเลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า การที่เราได้เห็นการออกแบบทางวิวัฒนาการที่มันสุดยอดขนาดนี้ มันบอกอะไรเราได้บ้าง เกี่ยวกับความสำคัญของการรักษาบ้านที่เป็นแหล่งกำเนิดของสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติเหล่านี้